ขุดหลักฐานกันต์พูดถึงแผนการตลาด อ้างไม่รู้ธุรกิจเครือข่ายไม่ได้ ถึงพิธีกรชื่อดังกันต์กันตถาวรจะออกมาแถลงข่าวกรณีมีเอี่ยวธุรกิจขายตรงชื่อดังที่กำลังเป็นประเด็นกระแสสังคมในช่วงนี้ แต่นักสืบโซเชียลก็ยังไม่หยุดทำงาน ล่าสุดก็ได้มีผู้ใช้โซเชียล X รายหนึ่งค่ะ ได้ออกมาโพสต์คลิปของบอสกันต์โดยมีแคปชั่นที่เขียนเอาไว้ว่า ถ้าหงายการ์ดว่าไม่รู้ว่าเป็นเครือข่าย โป๊ะนะเพราะนี่ปี ห้าเจ็ด กับอีกบอหนึ่งที่คุณเคยทำค่ะ แฮชแท็ก The Icon Group แฮชแท็ก กันต์กันตถาวร โดยในคลิปเป็นภาพขณะที่บอสกันต์กำลังพูดคุยกับคนกลุ่มหนึ่ง มีใจความว่า ผมว่าในนี้ไม่มีใครยิ่งใหญ่กว่าผมแน่นอน ผมการันตี ผมถ่ายละครอยู่ สาม เรื่อง มีธุรกิจอีก ห้า ธุรกิจ เปิดบริษัทอีก แปด บริษัท ใครยิ่งกว่าผมยกมือ แปลว่าธุรกิจนี้ผมไม่ได้หาเวลาว่างมาทำผมจัดเวลามาทำ คิดง่ายๆ ถ้าเป็นผมธุรกิจนี้ไม่ได้ จริงอย่างที่เขาว่า แล้วมันให้ผลลัพธ์น้อยกว่าสิ่งที่ผมทำอยู่ ผมทำทำไม เปลืองเวลา จริงหรือเปล่าครับ วันนี้นะครับ ให้เห็นว่ามันเกิดขึ้นได้แล้ว แล้วมันมีอยู่จริง ที่สำคัญมันเป็นไปได้สำหรับทุกคน ผลลัพธ์แบบนี้อยากได้จริงใช่ไหมครับ อยากได้ช้าหรือเร็วล่ะ อยากได้เร็วก็ต้องเริ่มทำเร็วจริงหรือเปล่าครับ พร้อมทั้งชวนให้คนกลุ่มดังกล่าวสละเวลาฟังแผนการตลาด ก่อนจะทิ้งท้ายว่า สาม วันนี้จะพลิกชีวิตคุณ งานนี้จะมีคำชี้แจงยังไงจากปากของหนุ่มกันต์ คงต้องรอติดตามฟังกันค่ะ
ว่าในเนี้ยไม่มีใครยุ่งกับผมแน่นอนนะผมการันตี ผมถ่ายละครสามเรื่อง มีธุรกิจอยู่ห้าธุรกิจเปิดบริษัทอยู่แปดบริษัทใครยุ่งกับผมยกมือ แปลว่าธุรกิจนี้ผมไม่ได้หาเวลาว่างมาทำผมจัดเวลามาทำคิดง่ายๆครับคิดแล้วว่าถ้าเป็นผม ถ้าธุรกิจนี้มันไม่ได้จริงอย่างที่เขาว่า และมันให้ผลลัพธ์น้อยกว่าในสิ่งที่ผมทำอยู่ทั้งหมด ผมทำทำไม เรื่องเวลาจริงป่ะครับ
จริง
วันนี้ครับให้เห็นว่ามันเกิดขึ้นได้ แล้วมันก็มีจริงและที่สำคัญมันเป็นไปได้สำหรับคนทุกคน ผลลัพธ์แบบนี้อยากได้จริงใช่ไหมครับ อยากได้ช้าหรือเร็วครับ
เร็ว
อยากได้เร็วก็ต้องเริ่มทำเร็วจริงไหมครับ วันพรุ่งนี้ครับ เราเจอกันที่นี่อยู่แล้วนะส่วนวันจันทร์ upline ของผมอีกทีหนึ่งคือ life sponsor คือพี่พอวัชรพลเห็นแล้วใช่ไหมที่ขึ้นเวที อันนั้นน่ะเจ็ดหลักต่อเดือน ยังไม่ได้พูดสักคำเลยเห็นปะจะบอกว่าที่นี่มันเป็นตับมากๆ วันจันทร์ครับตอนหนึ่งทุ่มเขาจะเจอคนใหม่เท่านั้น condition คือทำข้อหนึ่งแล้ว แน่นอนว่าธุรกิจนี้เราโตด้วยจำนวนคน และคนที่มีคุณภาพ เราจะชวนคนอื่นได้ยังไงในเมื่อเรายังไม่ได้ทำเลยแฟนๆเนาะในที่นี้ผมมั่นใจว่าทุกคนคงเอาจริงหมดจริงป่ะถามไม่เคยมีใครไม่เอาจริงหรอก มันไม่ได้ดูที่คำพูดนะครับ มันดูที่การกระทำมากกว่า เพราะฉะนั้นวันจันทร์ตอนหนึ่งทุ่มคนที่ทำข้อหนึ่งแล้วเท่านั้นนะครับ จะไปเจอพี่พอเพื่อ plan กันเลยว่าแสนแรกมายังไงแบบเป็นรูปเป็นร่าง หรืออยากเก็บข้อมูลมากขึ้น มีข้อมูลอะไรอยากจะถามหรือมีคำถามอยู่จดเลยครับ และผมมั่นใจว่าวันนั้นคุณจะได้คำตอบทั้งหมด นะครับ วันจันทร์ตอนหนึ่งทุ่มหรือใครไม่สะดวกตอนหนึ่งทุ่ม ติดต่อคนที่ชวนคนมานะครับ เพราะว่าช่วงกลางวันก็จะมีอีกหนึ่งช่วงเหมือนกันคล้ายๆกันก็คือตอนบ่ายโมงจนถึงบ่ายสองเหมือนกันนะอยู่ที่ว่าใครว่างกลางวันหรือใครว่างช่วงเย็น ถ้าวันจันทร์ไม่ได้จริงๆ ผมให้คำว่า option นะ ถ้าวันจันทร์ไม่ได้จริงๆ ลองดูวันอังคารช่วงเย็นครับ เดี๋ยวพวกผมที่เป็น life sponsor จะไปดูแลพวกคุณเอง เอาแค่นี้ก่อน ผมว่าสามวันนี้น่าจะพลิกชีวิต
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ